สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครูนะคะวันนี้ครูจะพาทำ อาหารว่างค่ะนะคะเป็น Baby Pop ค่ะ Baby Popular ค่ะส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ส่วนผสมของไส้นะคะครูจะใช้ไส้ของกะหรี่ปั๊บนะคะซึ่งจะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อกุ้งก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะวันนี้ครูใช้เนื้อไก่ค่ะ ครูใช้เนื้อไก่นะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะหรือจะสับก็ได้นะคะครูใช้อยู่ที่150 กรัมค่ะ จากนั้นก็จะมีมันฝรั่งนะคะมันฝรั่งหรือมันเทศก็ได้นะต้มนะคะแล้วก็หั่นนะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะครูใช้อยู่ที่300 กรัม นะคะหัวหอมใหญ่ค่ะหัวหอมใหญ่นะคะครูหั่นสี่เหลี่ยมนะคะใช้อยู่ที่100 กรัมค่ะ สำหรับแครอทค่ะครูใช้อยู่50 กรัมนะคะต้มให้สุกนะคะแล้วหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะครูใช้ที่50 กรัม รากผักชีกับกระเทียมนะคะโขลกรวมกันค่ะครูใช้อยู่1ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นค่ะ1ช้อนชาค่ะ เนยสดชนิดเค็มค่ะ3ช้อนโต๊ะ นะคะนี่ครูละลายเรียบร้อยนะคะ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะครูใช้น้ำมันพืชอยู่1ช้อนโต๊ะ นะคะสำหรับนำมาผัด น้ำตาลทรายใช้4ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นครูใช้อยู่ที่1/4ช้อนชาเพราะว่าเรามีเนยสดชนิดเค็มแล้วนะคะเราใส่เกลือป่นเพียง1/4ช้อนชา ผงกะหรี่ค่ะผงกะหรี่ครูใช้อยู่2ช้อนโต๊ะ ส่วนผสมของไส้ขนมนะคะครูจดไว้ให้นะคะ ค่ะอร่อยมากตอนนี้เรามาดูส่วนผสมของแป้งค่ะ ส่วนผสมของแป้งสูตรนี้นักเรียนทำกะหรี่พับได้ไหมทำได้แต่วันนี้ครูจะพาทำเป็น Baby Popular นะคะ ครูจะทำชิ้นเล็กๆค่ะส่วนผสมค่ะจะมีแป้งชั้นนอกค่ะ แป้งชั้นนอกนะคะครูใช้แป้งสาลีค่ะ450 กรัมนะคะแป้งสาลี450 กรัม แล้วก็เกลือค่ะเกลือค่ะ ครูใช้เกลืออยู่ที่ นะคะครึ่งช้อนชานะคะยังไม่ต้องเอาออกไปนะคะเกลือ น้ำมันพืชค่ะน้ำมันพืช ค่ะ70 กรัมค่ะ เนยสดนะคะเนยสดชนิดเค็มนะคะครูใช้อยู่ที่100 กรัมค่ะ และน้ำเย็นจัดนะคะน้ำเย็นจัดๆเลยครูใช้อยู่ที่ 160 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายละเอียดนะคะ น้ำตาลทรายละเอียด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมเลยค่ะครูยา นะคะ ครูจะผสมส่วนที่เป็นน้ำตาลกับเกลือลงไปนะคะ เอาผสมตรงกลางค่ะ ผสมตรงกลางนะใส่น้ำตาลไปแล้วใส่เกลือค่ะ แล้วละลายนะคะ ใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปในน้ำเย็นจัดนะคะ แล้วก็ละลาย พอเริ่มละลายเข้ากันแล้วใส่น้ำมันเลยนะคะ ค่ะ เทน้ำมันใส่เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปเทใส่แป้งเลยค่ะ ค่ะ อยากก็เทใส่แป้งเลยเนาะ เรียบร้อยค่ะ ทำการคลุกเคล้าค่ะ ทำการคลุกเคล้า ค่ะ พอเขาเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ ใส่เนยสดค่ะ นะคะ ใส่เนยสดลงไปได้เลย ค่ะ ใส่เนยสดลงไปเนาะ ค่ะ แล้วก็นวดส่วนผสมนะคะ ให้เขาเข้ากัน แล้วเราจะวางพักไว้ 30 นาที นะคะ เราจะวางพักไว้ 30 นาที นะคะ เราจะวางพักไว้นะคะ 30 นาที เอาล่ะ เดี๋ยวครูยาจะให้ดูนะคะ ว่าแป้งที่ทำเสร็จแล้วนะคะ กับแป้งที่พักไว้ นี่คือแป้งที่พักไว้เรียบร้อย 30 นาที แล้วเอาแป้งที่เราทำเสร็จใหม่ๆนะคะ เนี่ยคะ ต่างกันนะคะ ความเนียนนะคะ ฝั่งนี้จะเนียนกว่าเนาะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ ฝั่งนี้จะเนียนกว่านะคะ ครูยาเอาขึ้นไปให้นักเรียนดู เนียนกว่านะคะ ส่วนอันนี้ไม่เนียนเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ครูพักไว้เรียบร้อยแล้ว 30 นาที ค่ะ พักไว้อย่าให้โดนลมนะ เวลาพักไว้อย่าให้โดนลม กวาดเอาข้างๆนะคะ ต่อไปเราทำแป้งชั้นในค่ะ ค่ะ แป้งชั้นในนะคะ แป้งชั้นในเราก็จะมีแป้งสาลีนะคะ 160 กรัมค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ และตามด้วยเนยสดชนิดเค็ม 70 กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย เดี๋ยวถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ครูจะเขียนไว้ให้ด้านล่างนะ ครูจะพิมพ์ไว้ให้ด้านล่าง เอาละเห็นไหมคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ ค่ะ ให้แป้งเขาจับตัวเนยกับน้ำมันนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ 30 นาทีเช่นกันค่ะ ค่ะนี่เป็นลักษณะของแป้งที่พักไว้ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ นะคะครบ 30 นาทีแล้ว ส่วนที่มืออีกมือหนึ่งของครูยานั้นเพิ่งทำนะคะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นครูมีแป้งชั้นนอกชั้นในที่พักครบ 30 นาทีแล้ว เดี๋ยวจะพานักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องนำไส้ไปผัดก่อนนะคะ ไส้เมื่อสักครู่ที่ครูให้ไว้นะ เราก็ผัดแล้วนี่ค่ะ ครูผัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดเรียบร้อยแล้ว แล้วครูก็ใส่กระชอนค่ะ ยกกระชอนให้นักเรียนดูเนาะนะคะ เห็นไหมคะ ครูแบ่งมาใส่กระชอนมานะคะ ค่ะ เราค่อยๆแบ่งทำเนาะ ค่ะ เพราะว่าเราจะคุมไว้ไม่ให้เขาโดนลมนะคะ ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนแป้งที่เราพักไว้เราก็ คุมไว้ไม่ให้โดนลมเช่นกัน ตอนนี้เราจะลงมือทำแล้วนะ ครูยาก็หยิบตาชั่งมาแล้ว เราก็จะชั่งแป้งชั้นนอกค่ะ ในการทำ Baby Popular เราจะทำชิ้นเล็กนะคะ จะทำชิ้นเล็ก ใช้แป้งชั้นนอกค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 10 กรัมค่ะ คือจะทำ5ชิ้นนะคะ เมื่อแป้งเราพักครบเวลา 30 นาทีแล้วนะ เอาล่ะ ครูยาจะตัดออกมา 5 ชิ้นค่ะ ชิ้นละ 10 กรัม เป็นแป้งชั้นนอกนะคะ แป้งชั้นนอกจะนิ่มๆ จะนิ่มๆ ค่ะ 5 ชิ้น แล้วก็แป้งชั้นในค่ะ แป้งชั้นในอยู่ที่ 5 กรัมค่ะ 5 ชิ้นเช่นกัน นะคะ แป้งชั้นในนี่หยิบได้นะคะ หยิบออกมาได้ แต่แป้งชั้นนอกนี่เขาจะเหนียวหน่อยนะ เหนียวเหนียวนิ่มๆต้องใช้กรรไกรตัดนะคะ อย่าดึงนะ เดี๋ยวฉีก เดี๋ยวแป้งฉีก แล้วเวลามาทำขนมจะไม่สวยนะ ครูกำลังพาทำนะคะ เป็นของว่างนะ ชื่อว่า Baby Pop ค่ะ Baby Popular เราก็เรียกสั้นๆ Baby Pop ก็ได้ ถ้าเรียกยาวหน่อยก็ Popular Popular ก็คือยอดนิยมนั่นเองนะคะ ซึ่งได้รับความนิยม อร่อยชิ้นพอดีคำนะคะ เห็นไหมคะ ครูเขาปั้นแป้ง ชั้นในนะคะ ให้เป็นกลมๆไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะนำแป้งชั้นนอกเข้าไปห่อค่ะ ห่อแล้วเราจะพักแป้งไว้ 20 นาที อ่ะนักเรียนไม่ต้องตกใจครูพักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะครูจะได้พาทำต่อเนื่องนะ เอาละวิธีห่อนะคะดูนะคะครูเขาจะขยุมนะคะ จะขยุมแป้งนะคะเห็นไหมคะครูเขาขยุมแป้งลงไปข้างล่างเห็นไหมคะแผ่แป้งออกแล้วขยุมลงไปนะคะค่ะครูเขาขยุมลงไปข้างล่าง ขยุมลงไป นะคะแล้วก็หงายขึ้นมานะคะแล้วก็นำแป้งชั้นในใส่ลงไป ค่ะแล้วก็ปิดห่อให้มิดชิดวางพักไว้อย่าให้โดนลมนะคะเป็นเวลา 20 นาทีนักเรียนทำให้หมดแป้งนี้เลยนะที่ครูให้ไว้เนี่ยนะ ค่ะนี่ครูทำตัวอย่างให้ดูเพียงแค่5ชิ้นนะคะแต่เวลานักเรียนทำนักเรียนทำให้หมดเลยนะเพราะว่าเขาอร่อยอ่ะทานเพลินอ่ะ โดยเฉพาะแป้งเขาเนี่ย เวลาครูทำขายอ่ะ ลูกค้าจะบอกว่าขอซื้อแต่แป้งอย่างเดียวได้ไหมคะไม่ต้องเอาไส้ก็ได้ค่ะ บางทีครูบอกไส้หมดแล้วค่ะเหลือแต่แป้งซึ่งแป้งเราสามารถเก็บใส่ถุงพลาสติกเข้าตู้เย็นได้ใช่ไหม ไว้ทำวันต่อไปลูกค้าบอกว่า ไส้ไม่เป็นไรค่ะขอแต่แป้งอย่างเดียวก็ได้ค่ะทอดแป้งให้อย่างเดียวก็ได้ค่ะ แป้งอร่อยมากนะแป้ง Baby Popular เราเนี่ยอร่อยมาก อ้าวลองทำสิจริงๆเฉพาะแป้งก็อร่อยมากเอาละพอครบ5ชิ้นแล้วนะคะเราจะพัก20นาทีนะคะปิดไว้ไม่ให้โดนลม20นาทีซึ่งครูก็พักเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครูพักเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็นะพักไว้20นาทีครูยาออกมาได้เลย แล้วเราจะนำที่เราพักมาทางนี้สิคะ <laughs> จะไปไหน <laughs> เอาที่เราพักไว้แล้วนี่ให้นักเรียนดูค่ะ ครบ20นาทีแล้วนะ แป้งเขาจะนุ่มนิ่มกับแป้งที่ทำใหม่เปรียบเทียบให้นักเรียนดู ค่ะเอาขึ้นไปใกล้ๆค่ะ นะ อันซ้ายมือนะ ขวามืออันนี้ก็คือเพิ่งทำเนาะ อันนี้พักครบ20นาทีแล้วเห็นไหมคะ เห็นชัดแล้วนะ โอเค พักครบเวลาแล้วเรานำแป้งที่พักครบเวลาแล้วมารีดค่ะ มารีดนะ มารีดโดยใช้ไม้คลึงค่ะ ใช้ไม้คลึงแป้งรีดออกมาค่ะ เห็นไหม ทำด้วยความ รวดเร็วเพราะว่าครูได้ทำไว้ให้แล้วจะได้งานจะได้ต่อเนื่องเนาะเรียนจะได้ไม่ต้องมาคอยพักรีดออกมาแล้วทีนี้ม้วนค่ะเวลาม้วนนะให้ดึงเข้าหาตัวนะดึงเข้าหาตัวเราดึงเข้าหาตัวเราแล้วม้วนไปข้างหน้าดึงเข้าหาตัวเราแล้วม้วนไปข้างหน้านะคะ ค่ะดึงเข้าหาตัวเราแล้วม้วนไปข้างหน้านะ ถ้าหากว่าแป้งนักเรียนพักครบเวลาตามที่ครูบอกนะเขาจะดึงง่ายเขาก็จะนิ่ม ค่ะ เสร็จแล้ววางตามยาวค่ะ แล้วเราก็รีดอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ กดลงไปรีดอีกครั้งหนึ่งรีดสั้นๆไม่ต้องรีดยาวนะคะ เรียบร้อยพอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ม้วนค่ะ ดึงเข้าหาตัวเรานะคะ ดึงเข้าหาตัวเราแล้วม้วนไปข้างหน้า ค่ะ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆสั้นๆ ชิ้นเล็กๆนะ อ้วนๆเตี้ยๆอ้วนๆเตี้ยๆสั้นๆบีบหน่อยค่ะบีบด้านข้างนะคะบีบด้านข้างเก็บริมนะแล้วก็กดลงไปค่ะ เรียบร้อยค่ะเอาล่ะทำอย่างนี้ทั้งหมด5ชิ้น ค่ะทำทั้งหมด5ชิ้นค่ะ ค่ะนะคะอย่าลืมนะคะนักเรียนต้องดึงเข้าหาตัวนะถ้าเราไม่ดึงเข้าหาตัวเดี๋ยวแป้งเขาไปเยอะนะเวลาเราทอด นะคะดึงเข้าหาตัวแล้วม้วนไปข้างหน้านะเวลาม้วนก็ให้เขาตึงๆนะคะให้ตึงๆมือนะ ลักษณะให้ตึงๆมือนะคะ ค่ะแล้วก็ม้วนต่อเลย นะคะค่ะ ดึงเข้าหาตัวนะคะแล้วก็ม้วนไปให้ตึงๆค่ะให้แป้งเขาตึงๆมือเลยจ้ะนั่นแหละค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ ม้วนไปเนาะ ค่ะแล้วก็วางพักไว้ นะคะค่ะมาค่ะวางพักไว้ นักเรียนทำให้หมดเลยนะคะแป้งที่ครูให้นะอันนี้ครูทำให้ดูเพียง5ชิ้นนะคะแต่ที่นักเรียนน่ะ ที่ครูให้อ่ะนักเรียนทำให้หมดเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอร่อยอะเวลาทานแล้วจะเพลินอ่ะ ไม่พอด้วยซ้ำไปสูตรที่ครูให้เนี่ย ต้องทำเพิ่มกันเลยล่ะ ขายได้สิ ขายได้ค่ะขายได้ดีทีเดียวล่ะเนาะได้มีอาชีพเลยล่ะ Baby Popular ค่ะครูให้ชื่อว่า Baby Popular ก็คือกะหรี่พับตัวเล็กๆตัวเล็กๆไม่ต้องกัดไม่ต้องแบ่งทั้งคำอร่อยกรุบกรอบเลยนะคะค่ะบีบนะครูยาทำนั่นแหละค่ะสวยงามค่ะเอาล่ะเห็นไหมเห็นกันชัดๆเนาะ คือตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญนะตอนที่ทำแป้งอ่ะ นะแล้วก็พักแป้งไว้อ่ะตอนนั้นนะคะ ครูได้ทำแล้วก็พักแป้งไว้ให้แล้ว แต่ตอนนี้เป็นตอนสำคัญก็คือความสวยงามนะตอนนี้เป็นตอนสำคัญคือความสวยงาม นะคะ ทำให้ดู4ชิ้นก็พอเดี๋ยวเราจะมาห่อเลย เดี๋ยวจะห่อ ค่ะเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวครูม้วนให้เนาะอันนี้ ค่ะ สวยงาม ดึงอย่าลืมนะคะดึงมาข้างหลังนะให้ตึงๆนะ เอาละทีนี้ นำเขียงมาผ่าได้เลยค่ะ ก็พักไว้อีกเนาะยิ่งพักแป้งอ่ะยิ่งดีแป้งจะยิ่งนิ่ม ไปกลางๆเลยค่ะผ่าค่ะผ่าได้เลยค่ะ นะคะเห็นไหมคะผ่าออกมาเป็น2ซีกเนาะผ่าให้หมดไปเลยค่ะจะได้ห่อทีเดียว นะคะ ผ่าแล้วเราจะคว่ำด้านตรงกลางนะคะลงไปเพื่อไม่ให้โดนอากาศนะคะนั่นนะคะคว่ำลงนะ ค่ะตรงกลางนะคว่ำลงนะเพื่อไม่ให้เขาโดนอากาศมากนะคะ ค่ะชิ้นนี้ยังไม่ได้คว่ำนะคะค่ะเพราะถ้าเขาโดนอากาศมากแล้วเป็นไงเขาจะแห้งค่ะแล้วลายเขาจะแตกนะคะคว่ำลงนะ เอาละค่ะทีนี้นะคะ ค่ะยกขึ้นให้เรียนดูนะ ค่ะแล้วก็หงายขึ้นมาด้านที่เราคว่ำไว้นั่นแหละค่ะคือตรงกลางที่เราผ่านะ ค่ะ วางคว่ำลงไว้ค่ะคว่ำลงไว้คว่ำลงไว้เอาละทีนี้เอาออกมานะคะ ค่ะแล้วก็ให้นักเรียนดูนะคะ เราจะใช้ด้านที่เราคว่ำไว้นะคะ ค่ะครูยาเปิดอีกด้านหนึ่งให้นักเรียนดูด้วยอ้าวด้านนี้คือด้านที่เราไม่ได้คว่ำนะ ส่วนด้านที่เราผ่าออกมานะคะนั่นเห็นไหมนักเรียนเห็นลายชัดไหมเอาละทีนี้เราวางลงไปนะคะแล้วเราก็รีดค่ะ รีดให้ลักษณะเขาแผ่ออกนะคะ แล้วจะมีลายก้นหอยเห็นไหมเห็นลายก้นหอยไหมเดี๋ยวครูยาจะยกขึ้นไปให้นักเรียนดู พอแล้วค่ะเห็นไหมคะ นักเรียนเห็นไหมเห็นก้นหอยไหมชัดไหมเอาละค่ะทีนี้เราจะลายก้นหอยเนี่ยพลิกกลับลงข้างล่างแล้วเราก็ตักค่ะตักไส้ช้อนเล็กๆมาค่ะ ตักไส้นักเรียนอย่าใส่ไส้เยอะนะเรามือใหม่เนาะ ใส่เข้าไปค่ะเราเพิ่มอีกนิดนึงได้นิดเดียว โอเคแล้วครับพับครึ่งค่ะพับครึ่ง ค่ะพับครึ่งให้มีลักษณะยาวๆเหมือนเปลนะคะ ค่ะให้มีลักษณะยาวๆเหมือนเปล ค่ะให้ยาวๆออกไปค่ะ ค่ะยาวๆออกไปเหมือนเปลนะคะ ค่ะ แล้วนักเรียนก็เลือกนะคะ มันจะมีสองฝั่งนักเรียนพลิกกลับให้นักเรียนดูค่ะนักเรียนเลือกดูฝั่งที่แตกดึงออกมาให้นักเรียนเห็นเลยค่ะ นั่นฝั่งที่แตกนี้เราจะเอาลงข้างล่างนะคะ ค่ะเราจะเอาฝั่งที่ไม่แตกนะคะขึ้นมาบีบค่ะ ค่ะบีบเลยค่ะ บีบให้แน่นๆบีบให้แน่นๆเพราะเดี๋ยวเราจะพับเก็บริม ใช่ เหมือนกับปั้นสิบนั่นแหละ ค่ะ พับเก็บริมนะคะดึงแป้งออกมามากๆแป้งข้างบนนะคะดึงออกมามากๆเลย ค่ะ นะคะแล้วก็เก็บริม เก็บริมก็ริมจริงๆนะคะให้เก็บไปตรงริมนะ ค่ะเก็บไปตรงริม นั่นแหละค่ะเห็นไหมเก็บไปตรงริมนะ เห็นชัดไหมเรียนถ้าเห็นไม่ชัดครูยาก็ดึงขึ้นสูงๆให้เรียนเห็นชัดๆค่ะ เห็นชัดไหมเห็นชัดแล้วเนาะ อะค่ะชิ้นนี้ทำให้นักเรียนดู ค่ะกดลงไปนะคะ กดลงไปแล้วกลิ้งนะเห็นไหม กลิ้งให้ลักษณะของหอยอะค่ะก้นหอยอะนะอยู่ตรงกลางนะ ค่ะให้ลักษณะของก้นหอยอยู่ตรงกลาง ค่ะแล้วก็รีดออกไปค่ะแค่นั้นพอนะคะแล้วเราก็เอาลักษณะก้นหอยขึ้นมาให้เรียนดูค่ะสวยๆเนี่ยอยู่ตรงกลางนี่แหละนะเอาขึ้นมาให้เรียนดูค่ะแล้วก็พลิกก้นหอยลงไป ค่ะแล้วก็ จัดการห่อค่ะ ค่ะห่อแล้วก็เก็บริมนะคะ นักเรียนอย่าให้ เขาเรียกว่า ไส้อะค่ะขึ้นมาโดนเขานะเพราะถ้าไส้ขึ้นมาโดนเขาเนี่ยเขาจะทำไม คะเขาก็จะบีบไม่ติดนะคะ เขาจะบีบไม่ติดเนาะ ค่ะ ลักษณะนะคะนักเรียนห่อให้เขาแหลมๆนะคะห่อให้เขาไป ซ้ายขวาเนี่ยค่ะห่อให้เขาเป็นรูปตามรูปที่มีอยู่นะคะ นั่นแหละค่ะห่อไปค่ะ ห่อแล้วก็บีบนะคะบีบตามลักษณะรูปที่มีอยู่เลยนะ ค่ะ อย่าลืมนะเราจะบีบเฉพาะตรงริมนะ บีบเฉพาะตรงริม ลักษณะเขาจะได้สวยๆนะคะ ค่ะ บีบเก็บริมเข้าไปค่ะ ค่ะ บีบแล้วนะคะนักเรียนจัดทรงนะคะให้เขาได้ทรงนี้ค่ะ นะคะ ให้นักเรียนดูชัดๆนะให้ได้ทรงนี้นะคะ เวลาทอดออกมาจะได้มีลักษณะเหมือนพัดสวยๆนะคะเป็น Baby Popular นะคะเห็นไหมนักเรียนเห็นกลีบไหมคะกลีบของเขาอะนะคะจะบางแล้วก็ เบาๆบานออกมานะ ทำจนหมดเลยนะคะ แล้วนักเรียนก็เอาใส่มือให้เรียนดูก็ได้ค่ะครูยาเยอะๆค่ะ แล้วนักเรียนก็จะได้นำไปทอด เวลาทอดนะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ทอด2รอบ ใช้ไฟอ่อนห้ามใช้ไฟแรงนะคะ ห้ามใช้ไฟแรง เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงแล้วเนี่ย ชั้นของเขาที่ทำเอาไว้เนี่ยค่ะ จะแตกค่ะ จะแตกนะคะ แล้วผิวของขนมก็จะผุๆนะคะ ผิวของขนมก็จะผุๆ ไม่สวยงามนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้ดูนะคะ ครูก็ทอดไว้ค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่อีกนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูก็จะพากับครูยานะคะ ช่วยกันทำ Baby Popular พบกันใหม่ค่ะ bye bye ไปกับความ popular สวัสดีค่ะ bye bye นะคะ